เอาละสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้เรา มาอยู่กันที่โลกของ Engineer แต่ไม่ใช่ Scrap Mechanic นะ วันนี้เรามาอยู่กับ Space Engineer นี่เองนะ ก็วันนี้อยู่กับยานแม่คุยเซอร์ของผมเอง เป็นยานแม่ลำหนึ่งนะ ก็ยานลำนี้นะ ชื่อยังควีนนี่เองนะลำนี้ ก็สำหรับยานนี้ชื่ออ้อยกระตุก ยานลำนี้ชื่อยังควีนนี่เองนะครับผม เป็นยาน พลเรือนขนส่งนะ ก็หน้าที่หลักๆเลยก็คือเป็นยานที่มีหน้าที่สำหรับการขับไปขับมาระหว่างระบบสุริยะนั่นเอง <laughs> แต่ว่าด้วยความที่ว่ายานลำนี้มันค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ผมมา ทำคลิปนี้เป็นคลิปแรก และยานลำนี้ผมทำทิ้งไว้นานแล้วนะครับผม <laughs> เอาละ งานนี้เดี๋ยวผมจะพาเดินเล่นก่อน ก่อนที่เราจะมาสร้างสรรค์อะไรในเกมนี้กันเอาละ ระหว่างนี้เราก็ลบยานน้อยๆลำนี้ออก เพราะว่าเราจะไม่ใช้มัน เราจะใช้ลำอื่นในการเดินทาง เอาละ ตอนแรก ตอนนี้ประตูเปิดโล่งอยู่ เราปิดดีกว่า นี่ ดูครับ ประตูค่อยๆปิดอย่างสง่างาม นี่แหละครับ ระบบการลาดของที่นี่ ที่นี่คือห้องพักนะ ห้องนั่งพักนะ ก็มีไว้สำหรับการที่ ไว้ชมวิวนะ ไว้ดูนู่นดูนี่นะเผื่ออยากจะดูนะว่าอวกาศเป็นยังไงนะ หน้าตาเป็นยังไงนะ ก็สามารถเชิญชมได้สบายใจมากนะ เอาละ เอาละ ตอนนี้ได้เวลาที่เราต้องออกเดินทางไปที่อื่นต่อแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องออกเดินทางไปสู่ Engine Room ที่นี่คือ Engine Room นี่เองนะ ก็จะมีแกน Warp Drive 4 2 เครื่อง 5 6 เครื่อง ระบบผลิตไฟฟ้า ระบบผลิต ระบบแกนเหวี่ยงแกนหมุนนั่นเองนะ เอาละ ห้องตัดไปนะ เป็นห้องเก็บสัมภาระนะ หรือว่าห้องเก็บคาร์โก้นั่นเอง ห้องต่อไปนะ ห้องนี้น่าจะเป็นห้อง ที่ขึ้นไปชั้น2ของยานนะครับผม เอาละ ห้องนี้เป็นห้องที่ผมอยากจะเชยชมและก็นิยมมันมากเลย ที่นี่คือท่าจอดเครื่องบินนั่นเองนะ เป็นท่าลานส่งเครื่องบินนะ ขนาดเล็กนะ ไว้ข้างหน้านะ ก็เป็นท่าจอดยานขนาดเล็กด้วย เป็นลานแบบเครื่องบินนะ take off นะ เอาไว้แบบ เอายานเข้ามาส่งซ่อมนะ ส่งซ่อมเสร็จปุ๊บก็ take off เข้าไปเลยนะ ประมาณนี้นะ นี่ครับ ศูนย์ <laughs> ก็ แรงบันดาลใจนะ มาจากเครื่องบินรบนะ เอ้ย มาจากเรือเครื่องบินนะ ถ้าเกิดเราไม่ใช้แล้วเราก็ ปิด รอดูครับ เดี๋ยวมันจะปิดช้าครับ เพราะว่าประตูมันค่อนข้างใหญ่นะ เพราะว่ามันคือ dry dock นั่นเองนะ ปึ๊บ นี่นะ นี่คือสภาพ dry dock นะ เท่นะ คูลมากเลยนะ เอาละ ที่นี่คือห้องพักนั่นเองนะ สถานที่นี้ก็เป็นแบบสถานที่พักผ่อนนะสำหรับทุกๆคนนะ ที่เลือกที่จะมาอยู่ที่นี่นะ ก็จะมีแบบ ที่นั่งชมวิวนะ แล้วก็มีทางออกไปเดินชมวิวข้างนอกนะ เผื่อคนต้องการนะครับผม นี่นะ แบบว่าโอ้ ดวงดาวนี่มันสวยจริงๆ <laughs> อะไรประมาณนี้นะ ก็จะมีการแบบเดินไปดูหน้าต่างบ้านห้องข้างๆนะ เผื่อใครแบบอยากจะแอบดูนะอะไรเงี้ย ก็แต่ละห้องก็จะมีการทำพื้นฐานเอาไว้นั่นเองนะ แต่ละห้อง ผมก็จะเป็นห้องพัก แต่ละห้องก็จะมีพื้นฐานอย่างเช่นแบบเครื่องครัว ล้างมือ ที่แบบ ทำอาหารนอนได้ชมวิวได้นะครับผม เช่าได้นะ ห้องไม่แพงนะครับ <laughs> เช่าได้นะครับ แต่ห้องไม่แพง ก็แต่ละห้องก็จะมีเซตพื้นฐานประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวพาไปดูเลย นี่นะ Ctrl C Ctrl V คล้ายๆกันนะ ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนั่นเองนะ สำหรับคนที่อยากจะปลดทุกข์นั่นเองนะ ก็ผมได้ใส่ แอร์เวนต์ไว้เฉพาะเลยนะ <laughs> เอาไว้ดูดอากาศเข้าดูดอากาศออกนะ เผื่อแบบระหว่างอยู่ในนี้มันจะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์เข้ามา เราก็ใช้เครื่องดูดอากาศดูดออกไปได้นะ กลิ่นไม่พึงประสงค์นะ <laughs> แล้วผมได้ปลูกต้นไม้ไว้ด้วยนะ เอาไว้แบบ รีไซเขาเรียกว่าซึมซับอากาศไม่ดีนะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับผม นี่คือห้องครัวนั่นเอง เผื่อ ทุกคนอยากจะมาทำอาหารนะ หรือว่าอะไรนะ ก็มาทำอาหารที่นี่ได้นั่นเองนะ มากรุ้งกลิ้งกรุ้งกลิ้ง แล้วก็ที่นี่นะ เผื่อแบบกระทะไฟไหม้นะ เครื่องดูดอากาศจะได้ดูดออกไปนะ นี่ แล้วก็สถานที่สำคัญเลยจะมีทางขึ้นระหว่าง2ชั้นนั่นเองนะ มีซ้ายกับขวานะ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้ก่อนดีกว่านะ ตรงนี้นะครับผม เป็นห้องนอนรวมนะ ห้องนอนรวมขนาดใหญ่เลยนะ ก็มีไว้นอนนะ นี่นะ แบบนอนแบบลูกเรือนะ ต้นหนนะ อะไรเงี้ย ส่วนอีกห้องนึง ตรงทางนี้เป็นทางแบบนั่งชมวิวนะ เอาไว้แบบ นั่งดูก็สวยดีนะ อะไรเงี้ย <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับผม ห้องต่อมานะครับผมเป็นห้องกัปตันนั่นเองนะ ห้องนอนกัปตัน <laughs> เป็นห้องส่วนตัวของกัปตันนั่นเองนะ กัปตันก็ต้องมีห้องส่วนตัวเป็นของตัวเองนะ แล้วก็ ห้องนี้ค่อนข้างใหญ่กว่าชาวบ้านเขานะ นี่นะห้องกัปตันนะ ห้องกัปตันนี่จะเป็นห้องพักเฉพาะเลยนะ มันจะอันตรายระดับหนึ่งนะ แต่ก็ปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันนะ แต่ว่าห้องนี้หลักๆเลยก็จะมีต้นกัปตันกับรองกัปตันนะนอนได้กันนะ ก็ตามสภาพเลยก็คือก็นอนนะ เย็นสบายนะไม่มีอะไร ก็จะมีเครื่องแต่งกายนะ อุปกรณ์นะ เครื่องทำงานนะ กระปืนนะ เสื้อแต่งกายเอาให้พร้อมนะยานลำนี้ ก็ห้องกัปตันจะใหญ่เป็นพิเศษเลยนะ ทำไว้เพื่อกัปตันโดยเฉพาะนั่นเอง เอาละสถานที่ถัดไปนะ ก็คือที่ชมวิวนะ โซนล่างของยานนั่นเอง นี่ที่ชมวิวโซนย่างของลาน ก้มลงไปก็จะเจอดวงดาวนะ เผื่อแบบเบื่อเซ็งๆนะ เราก็มานั่งดูนู่นดูนี่นะ เผื่อเบื่อนะ <laughs> เผื่อเบื่อ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะครับผม ก็ จะเป็นการทำแบบลวกๆ ไม่ได้เน้นหรูหราหรืออะไรมากนะ เอาละห้องต่อไปนะครับผม คือไดด็อกนั่นเอง ยินดีต้อนรับสู่ไดด็อกนั่นเองนะ สะพานเดินเรือนั่นเองนะ ยานลำนี้ ก็สถานเดินเรือนี้ก็จะเอาแบบมาจาก ศูนย์บัญชาการกันดั้ม <laughs> ศูนย์บัญชาการหุ่นยานอวกาศนะ ก็ได้แนวความคิดแปลกๆมาจากพวกเกม แนวอวกาศเนี่ยที่ต้องใช้หลายคนควบคุมนะ แต่ผมมีคนเดียวนะ ก็เลยทำเก้าอี้ไว้เยอะเลยนะ 1 2 3 4 5 นะ แล้วก็มีห้องคนขับหลักอีก1คนนะ ก็คือห้องบัญชาการนั่นเอง นั่นคือห้องบัญชาการนะ อยู่ตรงนั้น เอาละ ตอนนี้ได้เวลาที่เราต้องการเป็นห้องบัญชาการนะ ก็จะมีเหมือน navigation นะ แบบเฮ้ย ยานลำนี้เกิดอะไรขึ้น วันนี้เราเหมือนกับว่าเราเจอศัตรูนะ อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็นี่คือยานลำแรกๆนะ ที่ ยานลำแรกๆนะ ที่ผมทำเอาไว้นั่นเองนะ ก็ เป็น <laughs> ยานที่ดูง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับผม ก็เป็นยานแรกๆ ลำแรกๆที่ทำมาอย่าง <laughs> ไม่ได้ตั้งใจนะ แต่ว่า ผมก็เลยเอามาใส่โปรเจคเตอร์นะ เพื่อระลึกว่าผมเคยทำยานหน้าตาอย่างนี้ไว้ก่อนนะ ก็จำไว้ว่าซีซั่นในช่วงแรกๆที่ผมเล่นเกมนี้ผมก็ทำยานหน้าตาประมาณนี้แหละครับ <laughs> น่ารัก เอาละ ระหว่างนี้ได้เวลาที่เราจะเข้าไปสู่ห้องพลขับซะแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ห้องคนขับนั่นเองนะ ที่นี่ครับคือ navigation ห้องศูนย์คนขับนั่นเองนะ ก็นี่คือสภาพยานโดยรวมของเรานะตอนนี้ นี่คือสภาพยานเดินเรือขนาดใหญ่นะ ก็ตามสภาพนะยังไม่ออกนะยานลำนี้ นี่คือผมหันเมาส์ ไปสุดแล้วนะ นี่คือ ตามสภาพเลยคือ มันไปไม่รอด เอ้ย มันหนักเกินนะ <laughs> ยานลำนี้หนัก หนักหนักนะ เอาละ นี่ แต่ว่าผมยังไม่ขับนะลำนี้ตอนนี้เรา ได้ข่าวสารมา จากพื้นโลกว่ามียานได้รับความเสียหายอยู่ด้านล่างเรานะ ใหญ่ไปนะ <laughs> ใหญ่เวอร์ไปนะสำหรับยานอุตสาหกรรมนะ เชื้อเพลิงใหญ่ไปนะ เอาเล็กๆลงหน่อยก็ได้นะ <laughs> ใหญ่ไปเห็นละหาเลย ยานลำนี้ไม่ได้ไปสู้รบกับใครนะ ไม่ก็เลยไม่จำเป็นต้องนั่นอยู่แล้ว แต่กินน้ำมันหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องนะ <laughs> กินน้ำมันหรือเปล่า ยานลำนี้นะ ต้องแบกเยอะนะ ใส่ไป3อันเลยนะ ต่อมานะ อย่างต่อมาเลยก็คือ ระบบการวางเส้นทางของเชื้อเพลิงว่าจะไปพุ่งตรงไหนบ้าง หนึ่งเลยคือยานลำนี้มันต้องมีความสามารถในการ ขนในการแบกน้ำหนักที่สูงได้อยู่แล้ว ตอนนี้ผมจะต้องโยงสายพานก่อนว่าจะโยงยังไง เอาละระบบผลิตพลังงานเรียบร้อยนะ เดินหน้าถอยหลังขึ้นลงนะ ดูนะครับ โอเคนะใช้ได้นะ คล่องแคล่วว่องไวนะ ดูดันไม่เก่ง เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ต่อมานะ ตกแต่งนั่นเองนะ เอาละนี่คือ สภาพยานโครงนอก เน้นทำงาน ไม่เน้นใช้งาน <laughs> น่ารัก โอ้เกียร์ถอยแรงอยู่นะ กำลังยกอย่างเยอะ <laughs> กำลังยกอย่างเยอะยานลำนี้ กำลังส่งไฮโดรเจน เร็วแรงไม่เกรงใจใคร โอ้ เบรกจะไม่ค่อยอยู่เอานะลำนี้เดี๋ยวเอาเรื่องอยู่นะลำนี้ แต่แบกของไม่ฮาเท่าไหร่นะ <laughs> แต่แบกของนี่ก็ไม่ฮานะลำนี้ พังไปแล้วนะ <laughs> เร็วแรงมากแสดงว่ากำลังส่งมันเยอะนะ <laughs> สนั่น <laughs> อันนี้มันทดสอบกำลังยกจริงนะ แสดงโอเคพื้นไม่เสียหาย <laughs> พื้นไม่เสียหายนะ แต่ว่าก็แลกมากับว่าเสียงดังนะ <laughs> โอเคผ่านนะลำนี้ผ่านนะ แต่ว่าต้องแก้แปลนเพิ่มนิดนึงนะ ตอนนี้ผมดูก่อนว่าใน control ยานมี อะไรเกี่ยวกับโปรเจคเตอร์ไหม ไว้สำหรับอุปกรณ์ repair นะ PR โปรเจคเตอร์ไม่มีนะ ไม่ได้ติดตั้งเอาไว้นะ ยานลำนี้จำเป็นจะต้องติดตั้งโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ เพราะว่าดูจากสภาพแล้วไม่น่าเหลือ <laughs> น่าจะแบบว่าด้ามจอดพังตลอดแน่ๆนะ เพราะยานลำนี้ไม่น่าลงเบาๆแน่นะ <laughs> น่าจะลงแรงนะฮะ เกิดแบบคนขับไม่ชำนาญนะ เราก็เสียหายรัวๆนะของ เอาละท่านผู้ชมทุกๆท่าน ตอนนี้ผมได้ทำมันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มันชื่อว่า <laughs> TSMS นั่นเองนะ ก็จัดเป็นชื่อย่อเฉยๆนะ ไม่ได้จัดเป็นชื่อที่มันเรียกไว้นะ ก็จะเป็นยี่ห้อของมันเองเลยนะ เป็นยาที่มีหน้าที่หลักๆเลยก็คือการขนส่ง ตอนนี้เราจะต้องมีหน้าที่นำยานจากด้านล่างนะ ขึ้นมาหาด้านบนนะ ตอนนี้ก็มาเริ่มทดสอบภาคสนามกันดีกว่านะ ก็เดี๋ยวเรามาดูรอบๆยานกันดีกว่านะ มีอะไรบ้างนะ ก็ยานลำนี้ได้จัดเต็มเรื่องเกี่ยวกับกำลังยกมานะ แล้วก็มีความสามารถในการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าและข้างหลังที่พอสมควรนะ แต่ว่ายานลำนี้จะไม่ได้ถูกติดตั้งอาวุธไว้นั่นเองนะ ก็มีไว้สำหรับการทำงานอุตสาหกรรมโดยเฉพาะนะ แล้วติดโลเวอร์ที่มีความแข็งแกร่งระดับสูงๆไว้นั่นเองนะ ไว้ทำงานนะ เอาละ ตอนนี้งานของเราเลยก็คือการเข้าไปช่วยเหลือนั่นเองนะ เอาละ เราเริ่มไปกันดีกว่า let's go หมุนโคตรเร็วเลย โอ้ ปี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  ตอนนี้ ถ้าเกิดยานเราแตะเข้าถึงชั้นบรรยากาศเมื่อไหร่ปุ๊บยานเราต้องชะลอเมื่อนั้นเลยเพราะไม่งั้นยานเราจะระเบิดคาที่ ตอนนี้ว่าประเด็นสำคัญเลยคือกำลังลอยของมันพอไหมกำลังในการ ชะลอความเร็วหรือผ่อนความเร็วจะเพียงพอหรือเปล่า แล้วก็ยานที่เราจะลงไปช่วยอยู่นั้นเราสามารถแบกขึ้นมาได้ไหม อันนี้เรามาทดลองกันดีกว่า เอาละเราน่าจะใกล้แตะถึงชั้นบรรยากาศแล้วนะตอนนี้แรงจีเริ่มมีผลกระทบต่อยานเราแล้วตอนนี้น่าจะ ได้เวลาที่เราจะต้องขยับเขยื้อนยานลำนี้ได้แล้ว โอเคสตาร์ทเครื่องโอ้ย ความร้อนความร้อน เอาละ500 500โอเคเยอะไปเยอะไปชะลอชะลอโอ้ โอ้ยานเสียหายแล้วครับ โอ้แล้ววิธีตกของเรานี่มันเริ่มไม่นั่นแล้วเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วครับผม โอ้ยานร้อนมากครับ ยานเริ่มเสียหายครับ โอ้ย ยานร้อน โอ้ยานยานยาน ไม่ ยานซ่อมทันเปล่ายานซ่อมทันเปล่าเดี๋ยวช่วยซ่อมเดี๋ยวช่วยซ่อมวิ่งวิ่งวิ่ง โอเคครับตอนนี้เรายานกำลังซ่อม <laughs> ซ่อมกลางอากาศเลย ระบบขับเคลื่อนยังใช้ได้อยู่ครับตอนนี้ ยานกำลังลงไปทำภารกิจครับ <laughs> ยังไม่พังครับยังไม่พัง เราเจอแล้วครับยานที่เสียหาย โอเคจอดซ่อมก่อนนะลำนี้ เจ็บเยอะนะลำนี้ จอดซ่อมก่อนเลยลำนี้ โหเสียหายหนักน่าดูนะลำนี้ ก็เดี๋ยวซ่อมก่อนนะลำนี้พังเยอะไปนะไม่ไหว แต่ละระหว่างนี้เราจะต้องควบคุมยานโดยใช้ตามองหูฟัง พยายามเข้าลูก โอเคติดแล้ว โอเคครับตอนนี้เราทำงานสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เหลือเพียงแค่ นำยานกลับบ้านนั่นเองนะไป มูเอาเรื่องอยู่นะคันนี้ลำนี้ กำลังยกเยอะจัดนะลำนี้ ไปลูก let's go ผมว่า ไฮโดรเจนขึ้นใหม่ไม่พอแน่แท้เรา น้ำมันหมดก่อนแน่โลฟิล ขึ้นให้ได้ มันต้องขึ้นให้ได้ 40,000 <laughs> นรก พยายามเข้าลูกมันไม่ขึ้นไม่ไหวว่ะลำนี้ มันต้องขึ้นให้ได้ 40,000 ต้องไปอัปเกรดเพิ่มเนี่ยลำนี้ ตอนนี้สิ่งที่เรารู้ได้ในตอนนี้ก็คือยานของเราไม่มีเชื้อเพลิงมากพอในการไอ้ ขนยานขนาดใหญ่นี้ลงขึ้นไปยันชั้นบรรยากาศได้นั่นเองนะ ตอนนี้รู้สึกว่ายานของเรานั้นจะมีปัญหาเรื่องเชื้อเพลิงของเราเป็นหลักนะ แล้วก็ ยานของเราน่าจะต้องทำการ วิวัฒนาการยานของเราให้เหมาะสำหรับการใช้งาน ก็คือถังเก็บเชื้อเพลิงยานเราไม่พอนั่นเองนะในการทำงานพวกนี้นะ ตอนนี้เดี๋ยวผมคิดแล้วว่าจะอัปเกรดไปด้านไหนดีนะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำ เป็นแบบบูปินทำการอัปเกรดใน เดี๋ยวเราต้องอัปเกรดนำมันไปอัปเกรดเรื่อยๆจนกว่ามันจะมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเอง เอาละ <coughs> มาลองกัน ต้องออกขึ้นชั้นบรรยากาศให้ได้ก่อน เอาละเชื้อเพลิงเหลือ 25% ต้องจอดหน่อยนะ แต่แรงจีนี่เราพ้นจากรัศมีแรงโน้มถ่วงเยอะแล้วนะ กินพลังงานน้อยลงนะ ใกล้พ้นแล้วนะ โอเคฮะใกล้ถึงยานแม่แล้ว ระหว่างนี้ รอ ระหว่างนี้ก็ขับยานไปส่งกันดีกว่านะ ไป let's go ได้อยู่มั้งโอเค ขาดัน ก็เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ ในการทำยาน แบกของบรรทุกหนักนั่นเองนะ แต่ก็ตามสภาพนะ มันไม่สามารถดันของได้นะเพราะยานมันไม่เล็กพอนะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับผมที่ติดตามรับชมผมด้วยนะครับผม ก็ชอบนะก็ฝากกดไลค์โอ้ ยานเบรกไม่อยู่อ่ะ ไม่ต้องซ่อมแล้วครับ ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับการซ่อม <laughs> กับการ นำยานขึ้นมาด้านบนนั่นเองนะขึ้นมาจากโลกสุริยะนี่นะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมผมนะครับผม ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวคอยติดตามรับชมกันดีกว่านะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอเตรียมจากลาท่านผู้ชมกันไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย